อ่าเราสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบดีนะครับ ผมก็พาเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับชื่อว่าการนะครับเดี๋ยวเราเข้าเซิร์ฟมาเลยดีกว่าครับ เฮ้ยมาส่งไปอะไรตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ยินเสียงเพลงก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ กันเยอะเลยทีนี้ กูเล่นไหมครับเลยกระตุกใช่ไหมเนี่ย อ้าวนี่ครับ ตัวผมนะครับแต่ผมจะมาให้ทานนะครับว่าตัวผมตัวคุณกาย ว่าตัวผมกับตัวเพื่อนผมแล้วชื่อว่ากายคุณกายครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อกายครับ
นี่คือ skin ผมนั่นเองนะครับ ขอดูขอดู skin หน่อยครับคุณกาย
นี่ skin ผมครับ
ถอดชุดเกราะนะครับถอดชุดเกราะครับ
ชื่ออะไรครับ หนึ่งครับผมหา รอครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนครับ
ผมเท่กว่านะครับคุณผู้ชมผมเท่กว่า นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่าใครเท่กว่าก็บ่นไม่ได้เลยนะครับผมเท่กว่าอยู่แล้ว โอ้
ผม ผมไม่ออกรถผมใส่แค่เสื้อ บอกผมไม่ใส่ครับ
จริงเปล่าถ้าเกิดตอนคืนเราบู๊ซอมบี้เองไม่ต้องฝ่ายนะ
แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวแอปเปิลทอง
<laughs>
ขออย่างเดียว
ครับ ผมอยากนะครับจริงๆแล้วผมจะใส่ชุด Enchant Diamond นะครับแต่ผมไม่เอาดีกว่าครับผมใส่ชุด ผมใส่ชุดเนี่ยครับดีแล้วนะครับเพราะว่า
โอ้ยซาดอ่ะ เห็นไหมได้
เพราะว่าผม
ตาตาตา
เพราะว่าผมฆ่าซอมบี้ได้นะครับ ผมฆ่าซอมบี้ได้นะครับแต่เลยได้ชุดเกราะมานะครับผมลืมอัดคลิปนะครับเมื่อวาน คุณกายครับวันนี้รู้สึกว่า วันนี้นั่งวันนี้จะสดชื่นนะครับคุณกาย
เจ้าไมโล แม่ไมโล
มาทุกตัวผมกันเตะ
เออเจ้า เจ้าบิ๊ก
นี่ตัวใครเนี่ย
หมาผมหมาผมหมาคุณอยู่นู่นไปเดินเล่นกันหมดแล้วคุณ หมาของคุณครับ
โอ้ยแล้วทำไมมาเราถึงปล่อยอย่างนี้อ๋อคลอดลูกนี่ว่ะลืมไปลืมไป แล้วทำไมทำไมทำไมพ่อแม่มันขาวแล้วแล้วทำไมพ่อแม่ขาวแล้วทำไมลูกดำเนี่ย ได้เชื้อมาจากพ่อใช่ไหมคุณกาย
ใช่ใช่ครับ เออ ขออนุญาตครับ
โอ้โหนี่ฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่มาค่ะวะ ตีไปเลื่อนรถหก
เฮ้ยยายายา
<laughs> ไหนลองตีตัวลูกลองตีตัวลูกนี้ โอ้โห
เฮ้ยตี
เหลือเหลือเก้าดาบโคตรแรง ทำไมคุณกายหวงเหรอ
เออห่วงของ
ได้ไปมาล่ะตัวตัวป่ะมาดิมา
ห่วงของเว้ย
เอาล่ะตัวตัวป่ะล่ะ ตัวตัวป่ะล่ะ
กอง กองเอ้ย
จะเจอจะเจอป่ะล่ะฮะจะเจอป่ะ
เฮ้ยยา
หืม
กำลังให้อาหารหมาอยู่
<laughs> คุณ
ร้อยลูกโต
คุณกายไม่กล้าสู้ครับคุณกายกลัว แล้วมาตรงเกียรติผมอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะมาจะตัวตัวป่ะล่ะ
อะไรครับผมเพิ่งยิงธนูตรงนี้ครับ
เอาละ เอาละเอาละ
นี่เอ้ยพาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้นะสนามธนูนะครับ
เอาละ เฮ้ย
สนามธนู
เอ็งสร้างมาไหนวะเนี่ยกาย
ตั้งนานแล้วตั้งแต่ วันที่เรายังไม่ถ่ายนะผมก็เข้ามาสร้างเลยมาครับลูกหน่อยลูกของโดนครับ
โอ้ยนี่มันซ่อนเลยเหรอเนี่ย ตั้งมาหน่อยโอ้ซ่อนๆแอบด้วยคนเนียน
แอบไว้หลังบ้านครับ
หลังบ้าน นี่ครับเดี๋ยวผมจะแต่งเดี๋ยวผมจะไปหาม้าต้องเก็บมันก่อน ม้าต้องเก็บผมอยู่ไหนนะคุณ ไอ้กายม้าต้องเก็บเราอยู่ไหนวะกาย
นี่หมาผมครับ นี่หมาทรงเกียรติคุณนี่นี่ไง ไอ้ตัว
ม้าช้างเกียรติด้วยม้าช้างเกียรติไม่ได้ม้าทรงเกียรติ
อ๋อไอ้ตัวลูกตัวเก่าใช่ไหมครับ โดน creeper บึ้มไปแล้วครับ
ฮะ
ตายดังนี้ตาย
อะไรนะลองกิปเปอร์บึ้ม
อืม
อ๋อนี่ไงม้าม้าช้างเกียรติของกูเอ้ยม้าช้างเกียรติของผมเอาไปแล้วได้แม่งพูดคำหยาบ ม้าช้างเกียรติ กายลองแรปใต้โชว์ดิกาย แรปใต้โชว์ดิ
รีบเถอะ เฮ้ยมืดแล้ว
โอ้ยังไม่มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมบูตอมบี้นะครับขอตีตัวแม่ก่อนอืม
เนี่ย
ตายแล้วกายตัวแม่ง
อ้าวอ้าว
<laughs> แข่งมาแล้วม้าใครอึดเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าม้าใครอึดเอาเปล่า
คนหนึ่งคนหนึ่ง
เอาเปล่ากายแข่งเปล่าใครม้าอึดอึดไหม
เนี่ยดูดีๆดิ
อะไรวะ
ดูดูตรงส่วนขาของตัวพ่อนะส่วนขามันขาวใช่ป่ะข้างสองข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาวแล้วตัวลูกข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งก็ดำ นะเห็นป่ะ
มันได้เชื้อมาจากพ่อ
ไม่พ่อมันขามันไม่ดำ
พ่อก็บอกว่าโอ้โหพันธุกรรมพันธุกรรมอ่ะดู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 หนึ่งครอบครัวเรานี่ผิวคล้ำแม่ขาวนี่ลูกออกนี่ลูกออกมาเหมือนแม่เป๊ะพ่อไม่มีสักอย่าง
ขามันดำแค่ข้างเดียว มันลูกโตเลยจังวะ
ใคร
ลูกอะ
มึงคลอดมากี่วันแล้วกาย
ฮะ
คลอดมากี่วันแล้ว
หลายวันแล้ว
ไม่ได้แค่เกมมันจะของจริงที่ไหนมึงไหวไหมน่ะ นี่ตัวผู้แล้วทำไมตัวผู้แล้วทำไมตัวผู้มัน เลือดน้อยจังวะ
อ๋อมันให้เลือดจากลูกมันให้มันไปบริจาคเลือดให้ลูก
โอ้ เออลูกมันลูกยังเลือดเยอะอีก
เออมันไปบริจาคเลือดมา
โอ้โหลูกลูกสิบเจ็ดโอ้โหครอบครัวมันเลือดน้อยมากกาย ดูนี่ดูดูแต่ละตัวไซส์ใหญ่ทั้งนั้นนี่เลือดยี่สิบยี่สิบเอ็ด
บ้า
ยี่สิบสองแม่เลือดน้อยกว่าลูกว่ะ
ไปเดิน เอ้ย creeper creeper ตัวนึงเมื่อกี้
ขอฆ่ากายขอฆ่าขอฆ่า
หายไปแล้ว
เราเจอซอมบี้เราฆ่าด้วยกันนะ
โอ้ยเดี๋ยว
ใครล่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ยินเสียงเพลงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าญาติ ญาติของผมเปิดใช่ไหม กายไม่เหลือน้ำผึ้งกินเลย
เออ
กายธนูมึงเอาไปด้วย
นี่มีแล้วครับธนูครับธนูตรงเกียรติครับ
นี่นี่นี่เอาลูกดอกมาด้วยลูกดอกมาด้วยไม่อยากได้
ดอกผมก็มีครับ
เอาเลยลูกดอกทิ้งไม้เราทำไมไม่เอา
ผมเอามาแล้ว ไม่ต้องเข้ามีลูกดอกครับ
ไม่เอาของมึงอ่ะเอาไปเลย
อ๋อตอนนั้นผมยิงอยู่คุณมาเก็บ
creeper เจอแล้วกาย
เดี๋ยวเราจะได้ไปฆ่าเลย
ตรงไปกายตรงไปตรงไป
ยังไง มันพัง
นู่นไงเจอแล้วเอาข้าเอาข้าเอาข้า
มันบางตัวใบไม้อะ มันอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
ไหนวะ ตรงไปดิตรงไปดิ
เปิ้ลมันพังตัวไหนใบไม้
ตรงไปดิตรงมาเลี้ยวซ้ายดิ
อ้าวหาย หายแล้ว creeper หายแล้ว
ในไม่ในในแมปมันมีอยู่เลย
นี่ไง เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ว่าใครยิง
สเกล
ไหน
เฮ้ยเดี๋ยววะไปจับหมาก่อน จับหมาก่อนดีกว่า หมาตัวผู้ต้องได้รับการทรงเกียรติ นะม้าลงม้าตัวนั้นต้องได้รับการทรงเกียรติ นี่คือม้าทรงเกียรติของข้า เลือดสิบเก้าก็ถือว่าได้อยู่ ได้ไหมจะได้ไหมครับ ผมจะจับม้าต้องเกียรติผมได้ไหมครับ มันไม่ได้ครับคุณผู้ชม เฮ้ยม้า โอ้ยนิ่งเลยหนู บอกให้นิ่งๆ ไม่นิ่งไม่นิ่ง เดี๋ยวครับเดี๋ยวตัวนี้จะตายในเดี๋ยวตัวนี้จะตายภายในภายในพริบตานะครับทำไม่นิ่ง กายผมได้ม้ามาแล้ว ม้าต้องเกียรติด้วย ม้าชังเกียรติไม่ได้ม้าต้องเกียรติพวกพี่
กูมีอยากให้มึงเล่เลยบ่เลย
เนี่ยเจอ creeper แล้วเนี่ย creeper ไม่อยู่ ช่างเหอะช่างเหอะช่างเหอะ ว่าไงอืมทักทายทักทายเพื่อนทักทายเพื่อน ว่าไงไมโล ว่าไง
นี่กำลังจะพาวัวไปเลี้ยง
เชื่อน้ำโชคกันหน่อยวะ นางวัวมาเลี้ยงเหรอ
เออ
แล้วไม่เอาเครื่องมัดอ่ะ
ไม่ต้องมันไม่ตามไม่นี่มา
ทำ วัวกับแพะมาเลี้ยงเนี่ยนะ
เออ
มันคิดได้ไงวะเนี่ย
ก็ดีนะเว้ย เลี้ยงแล้วค่อยค่อยแดกเลี้ยงค่อยแดก
เนี่ยเราว่าเราไม่ต้องเราว่าเราไม่ต้องกินหรอกแค่เตะอันนี้มันก็ได้แล้วมั้ง หรือว่าไม่อยากโกง
แต่ไม่อยากไม่ค่อยอยากโกง
ไม่ไม่อยากโกงหรอกโกงแล้วแหละ
ไปหาวัวตัวอื่นอื่นเถอะ
ตัวนี้ขอแล้วกันกาย
อะไร
อันนี้ขอมา
ฮะ
ขอ
ทำไม
ขอ
ไม่
ไม่ขอกูฆ่า
มึงก็อ้าวกูก็เข้ามาเอาเปล่า
ไอ้เอามา
เอาเปล่ากูจ้องอยู่
มาดิอ่ะมาดิมามาดิอ่ะ
มาดิ
มาดิอ่ะมาดิอ่ะมึง
มาดิ
มึงแต่ตั้งตัวเมียก็เมื่อไหร่กูฆ่าหมดเปิดเลยอะไร
อ่ะมึงมึงแล้วมึงเตะตีกูเมื่อไหร่กูยิงอ่ะ เอาเปล่า
เฮ้ยตัวลูก
เอาเปล่า
อุ้ย
มึงทำกับกูอ่ะเอาเปล่า
น่าลูกกูตายลูกมึงก็ต้องตายดิ
กูยิงกูทำลูกมึงไปทีเดียวมึงทำลูกกูตายกูทำลูกมึงตาย
ทีเดียวอ่ะทีเดียว ทีเดียวเหมือนกัน
เริ่มแล้ว
อันนี้ดิอ่ะ
กูยังไม่ยิง
ไหนไหน
นี่เลยกูยิงโดนพื้น เลือดเหลือเท่าเดิม อ้าวมาตีสองครั้ง
ครั้งเดียว
เมื่อกี้ไม่ทำ
กูยังไม่ได้ทำ ลูกกูมันมันอยู่เก้าเหมือนเดิมเหลือเก้าเหมือนเดิม เหลือเก้าเหมือนเดิม โจธนูธนูยังอ่อนจะมาตู้อะไรกับดาบ จะเจอปะล่ะ เอาเปล่า เราตั้งมา
ฟังเพลงอยู่นี่ มึงอะไรมากมายวะ ไปผ่อนตา ตัวกูฟังเพลงเข้าใจไหมรำคาญ เข้าใจคำว่ารำคาญไหม
มาอีกตัวนึงของกูอะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ว่าพวกเรานะครับ เขาว่าน้องกายใช่ไหม
กูเปิดเพลงขนาดนี้แหละยังไม่รู้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอารำคาญไหม
อะไร
เพียบเลยเพียบเลย
รำคาญ
กายไม่ไม่ไม่แบ่งเพื่อนเลย ไปก็ไม่เคยบอกกันสักคำ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
มึงเห็นอะไรมึงอยู่ไหนอะมึงอยู่นู่นแล้ว
ข้างบ้าน
ไปขอขอขอซอมบี้อย่าซอมบี้อย่าขอ ซอมบี้อย่า
มันป้องกันตัวอยู่จะฆ่ากูเนี่ย
ขอเอา creeper แล้วกัน creeper หลังกาย ลงไปเลยอืมอืมเต็มเต็มเต็มเมื่อกี้ผมฟันด้วยนะซอมบี้อะ
ใช่ไอ้มึงเสือกกูอ่ะมึงเข้าใจไหม
มึงเยอะเลยว่ะกาย
เออ หันมาที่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 
ไปหา creeper ดีกว่า
เดี๋ยวบู๊ได้เดี๋ยวบู๊ขี่ม้า
อุ้ย creeper อยู่ข้างหลังว่ะ แหมกายแม่ง กายแม่งกินไม่เคยบอกเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ สายธนู
อะไรแต่ชนูอะไร
ผมสายอะไรสายดาว
กาย กายไม่ได้ใส่ยาเหรอ
อ๋อ แล้ว
ผมเชี่ยวชาญทางด้านดาบครับ
ผมที่ฉันนั่นธนูปุ๊บ ปุ๊บ
อุ้ย กาย skeleton มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวละ มาให้ค่ะให้ค่ะ ให้ค่ะ ให้ค่ะบอกเลยว่าให้ค่าครับ บอกเลยว่าให้ยิงให้ยิงครับให้ยิงของปลอบใจ แมงมุมมึงจะมาตัวเดียวก็ไม่ได้เนอะไอไอ skeleton มึงจะมาตัวเดียวก็ไม่ได้ มันไม่ต้องมาแมงมุม มาตีมาดิมาดิยิงมาดิ ยิงมาดิยิงมาดิ โอ้ซอมบี้ ซอมบี้ มาดิซอมบี้ไอ้กายช่วยหน่อยดิตรงนี้เยอะว่ะกาย
ตรงนี้ก็เยอะ เอื้อ
อืมเรียบร้อยตายไปหนึ่ง
อยู่ไหน
เนื้อ โอ้โห skele ตั้ง skele สอง creeper หนึ่ง
ตัวข้างบ้านตัวข้างบ้านตัวนึง สามตัวละ
skele สอง skele สอง creeper หนึ่ง skele สอง creeper หนึ่ง เอาเลยเอาเลย creeper เอาเลยระเบิดดิ creeper โอ้ ตายปะกาย
ใคร
กูนั่นแหละ
กูกูยิงกูยิงตกหมาข้างบ้านอยู่
ตายว่ะกาย เนี่ยเล่นนี่ทำไมกูเล่นอ่อนอย่างวะ ก็มันออกไม่ได้เนี่ย ได้ติดบั๊ก
เออ ตายเออ
นะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดติดตามช่วยบอกแล้วก็แชร์นะคือสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย